Welcome to Paula style ทำง่ายกินแซ่บ Please subscribe, like, share. Thank you. Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone, how are you today? I always enjoy eating <laughs> ค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็นะคะ บรรยากาศก็ดีดีอากาศดีหนาวเย็นนะคะ เพื่อนก็มากินเมี่ยงปลากระพงอีกแล้วนะคะปลากระพงเผากับอ่า อ่า noodle นะ glass noodle นะคะ วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นลวกนะคะ ซึ่งพอล่าก็ adjust กินไปเรื่อยๆเนาะกินกับเส้นหมี่เส้นอ่า อ่าข้าวปุ้นเนาะขนมจีนแล้วก็มีวุ้นเส้นเนาะแล้วแต่จะกินนะคะ เพื่อนแล้วแต่ชอบแล้วแต่มีเส้นไหนสะดวกสบายนะคะ ผักก็ไม่ได้มาเป็นสวนวันนี้นะคะ เนื่องจากล็อกเดือนนะคะ ก็ไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะ หาอะไรกินในตู้เย็นดีกว่านะคะ ก็มีนะคะผักชีนะคะ ก็มีผักกาดแก้วนะ lettuce นะคะนะผักนี่ห่อหวานกรอบนะเพื่อนปลาก็เผาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็กิโลกว่านะคะ เพื่อนเบ้อเร่อเลยนะคะ คอหักคอแพงอยู่นี่แหละ <laughs> มันล้นจาน <laughs> แล้วเพื่อนวันนี้ก็จะใช้มือสาวมือจุ่มนะคะเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้กับบรรยากาศดีดีนะหอมหอมหอมสมุนไพรนะคะปลาก็นี่ค่ะ เผาแล้วรู้สึกว่า ลอกหนังให้ดูนะคะหอมหอมสดๆนะคะ เพื่อนดูสิออกไอหวนๆอยู่เนาะหนังก็กินเพราะเราชอบหนังปลา <laughs> อะไรก็กินเลย <laughs> น้ำแจ่วก็น้ำแจ่วอ่า ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงคั่วนะคะทำ แจ่วหวานมันนะคะ เปรี้ยวนะคะ เพื่อนนะคะ ก็ไม่เผ็ดมากนะคะ นี่ค่ะ ก็ มามามาห่อกันนะคะ เพื่อน อยู่บ้านก็มีแต่กินกับกินเนาะจะทำอะไรกินกับนอน <laughs> ไม่ได้เป็นสุกรร้อยเปอร์เซ็นต์งานนี้เลยค่ะนะคะ กินจังเลย สูตรพอล่าเองนะคะ <laughs> นะนี่ค่ะ คำใหญ่มากเลยนะคะ ขอโทษขออภัยนะ อาจจะไม่สุภาพนะคะเพื่อน <laughs> ถ้าใครยังไม่เคยห่อกับวุ้นเส้นเพื่อนลองนะคะ อร่อยค่ะนะคะ อร่อยมาก ค่ะ ปลากระพงมันมันเพื่อน ตัวใหญ่มากมันอร่อย ไม่มีกลิ่นคาวนะเพื่อน ถ้าคนไหนไม่ทานปลาก็บอกว่าคาวเนาะแต่พอล่าเอามาแช่น้ำมะนาวก่อนนะปลาก่อนเผาแช่น้ำเกลือน้ำมะนาวล้างให้สะอาดนะเพื่อนไม่คาวค่ะ ไม่มีเรื่องเมาส์นะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเมาส์บ่อยเพื่อนจะรำคาญ <laughs> กินอย่างเดียวกันแล้วกันเนาะกลืนน้ำลายกับพอล่ากันแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> น่าทานมากเลยอ่ะ ปลากระพงเป็นเมนูที่พอล่าทานบ่อยที่สุดใช่ไหมเพื่อน <laughs> อย่างอื่นก็ทานบ่อยอยู่บางครั้งอาจจะไม่ได้ออกคลิปนะเพื่อนเนาะ ก็เลยเอาคลิปกินปลาเลยลงให้เห็นบ่อยๆกันแล้วกัน <laughs> โอ้ยเผ็ดเหมือนกันนี่ว่ะ <coughs> ครั้งแรกนะที่กินห่อกับวุ้นเส้นนะเพื่อนห่อกับขนมจีนก็มีไวๆเนาะ กับเส้นนี้ก็อร่อยเหมือนกันเพื่อน มาเด้อเพื่อนมาทานด้วยกันค่ะอร่อย นะคะ <laughs> เข้าหน้าหนาวเลยเพื่อนพวกผักต่างๆก็จะราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงต่อไปนี้นะคะ ไปตามสภาวะอากาศมันปลูกยากเนาะ เขาต้องปลูกในเรือนเพาะชำ ยัมมี่ คำเล็กๆหน่อยนะเพื่อนคำใหญ่ก็ปวดกรามอ้ากว้าง <laughs> อ๋อ อธิบายไม่ถูกเพื่อนคำว่าอร่อยของพอล่าน่ะอร่อยจริงๆ <laughs> ข้าวเที่ยงข้าวเย็นเสร็จรวมกันเลยนะคะ มื้อนี้นะคะ เทคนิคการ อ่ะลวกวุ้นเส้นไม่ให้ติดกันนะเพื่อนลวกเสร็จเอามาแช่น้ำเย็นนะคะเส้นเขาจะไม่ติดกันนะคะ จะใสแจ๋วเลยหยิบง่ายนะคะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ใหญ่หน่อยคำนี้ <laughs> คำใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะทำคำเล็กๆมันก็ใหญ่นะคะ ค่ะทุกคนเมี่ยงปลาเผาปลากระพงเผาเพราะเราวันนี้กับ วุ้นเส้นนะคะน้ำจิ้มถั่วนะคะ ผักก็นะคะไม่เป็นสวนนะคะ ล็อกเดือนไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะอยู่บ้านมีอะไรก็กินไปก่อนตอนนี้นะคะเพื่อน <laughs> นะคะอิ่มหนำสำราญอร่อยนะคะเพื่อน นะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้พอล่านะคะพอล่าอัปเดตคลิปทุกวันนะคะเพื่อนๆนะอยากดูคลิปพอล่าไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะมีแต่กินอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะของพอล่านะเพื่อนนะคะนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย